จะซื้อโชว์ Facebook ซะหน่อยนะครับเจ้าของสามหมื่นนะครับเดี๋ยวจะซื้อโชว์ซะหน่อย <laughs> ไม่มีอะไรทำ เท่าไหร่
สามหมื่นเขาไม่ยอมลดเออแล้วบอกไม่ได้ก็เอาเก็บไว้ก่อน
สามหมื่นนะ โอเค ซื้อโชว์ซะหน่อยซื้อโชว์เพื่อนใน Facebook หน่อย ตังค์ผมพกไว้ปะตังค์อยู่ด้านหน้ามีปะถามถามไอ้ไอ้ไอ้โก้ตังค์อยู่นะ มึงจ่ายตังค์เขาก่อนสามหมื่นเนี่ย อ่านี่เดี๋ยวเช่ามาแล้วสามหมื่นเช่ามาสามหมื่นเดี๋ยว
อันนี้บอยดูดูอย่างฮะเขาให้ดูอีกทีหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
ครับผม
กลับหัวด้วย ชุดนี้ยังไม่เอาอ่ะนี่มาให้ดู ไหนๆก็ไหนๆละ มี เอฟ ซี มาดูนะครับอ่ะ นี่ตุ๊กตาเล็กนะครับ ปิดตาตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ ยังอยู่ไหมเนี่ย หาคนโทรศัพท์โทรเข้ามา โอ้โห นิ้วไม่ขึ้นเลยอะดูนิ้วสิ นี่ นี่เช่าเขาสองเออเช่าเขาสามหมื่นเนี่ยไม่สองหมื่นห้าเช่าสามหมื่นเช่าสามหมื่นซื้อโชว์นะครับ